เห็นแต่เบอร์โชว์คนโทรไม่โรโยไหน หน้าจอมือถือสั่นใจ ยามใดพี่บ่าวโทรมา คนเคยคู่เคียงให้ฟังแต่เสียงไม่ให้เห็นหน้า เหตุผลเก่าฟังจนชินชาไม่มีเวลาเพราะว่าติดงานหายหน้าไปนานติดงานหรือว่าติดสาวคำถามจากใจส่วนเงา รุ่มราวเมื่อเราห่างนานแต่ก่อนโทรหาก็หมายความว่าจะมาพบกันแต่วันนี้โทรเพื่อรายงานว่าไม่ว่างเท่านั้นนะหรือหน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ คนโทรเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ เสียงว่านหลอดสายบอกไม่ได้ว่าใจใส่ซื่อ กลัวเป็นดังคำเขาลือว่าคนไม่ซื่อชอบอ้างเวลา สายใยสัญญาทุกการรางลาสั้นไว้ พี่บ่าวติดงานที่ไหน หรือใครดึงไม่ให้มา เห็นแค่เบอร์โชว์ไม่เห็นคนโทรก็ดูไร้ค่าถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมาสบตาคุยกัน หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ คนโทรเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ เสียงว่านหลอดสายบอกไม่ ได้ว่าใจใส่ซื่อ กลัวเป็นดังคำเขาลือ ว่าคนไม่ซื่อชอบอ้างเวลา สายใยสัญญา ทุกการรางลาสั้นไว้ พี่บ่าวติดงานที่ไหน หรือใครดึงไม่ให้มา เห็นแค่เบอร์โทรไม่เห็นคนโทรก็ดูไร้ค่า ถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมาสบตาคุยกัน ถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมาสบตาคุยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีนะคะโอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากนะคะเออนะยังสวยเหมือนเดิม
ค่ะ นานมากค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะแบบมาดลุกเจ้าหญิงเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณค่ะ มาเต็มมาก
มาเต็ม
น้ำหนักค่ะ
<laughs>
เพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงนานมาก
เออเจอช่วงโควิดเข้าไปนะพี่เนาะนะคะ
ใช่ใช
เมื่อสักครู่คือโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจนะคะ
่ ค่ะ
เพลงนี้ใครแต่งให้จำได้ไหมพี่
ครูสลาคุณวุฒิค่ะเป็นเพลงเป็นเพลงแรกของครูสลาที่พี่มีโอกาสได้ร้อง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงแจ้งเกิดหลังจากที่มาอยู่กับค่ายใหญ่แกรมมี่โกลด์นั่นเองใช่ไหมคะพลิกชีวิตเลย
ใช่ค่ะ พลิกชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าจริง
ว่าได้ไหม
ๆ แล้วหลายคนรู้จักพี่ในนามนักร้องผู้หญิงที่ร้องแก้พี่เอกชัยศรีวิชัยมา
ค่ะ
ตั้งแต่อัลบั้มแรกนะคะก็คือหมาไม่กัด
อืม
แต่ว่าหลายคนก็คือไม่ไม่รู้จักว่าดวงจันทร์สุวรรณีคือดังเพลงอะไรนะเจ้าของเพลงอะไร
อ่า
รู้แค่ว่าคนเนี้ยร้องเพลงแก้พี่เอกชัยศรีวิชัย
อ่า
แต่ว่าพอมาถึงเพลงโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจเนี่ยเป็นเพลงแจ้งเกิดที่เป็นของตัวเองเพลงแรกค่ะ
อืมนะคะ รู้สึกยังไงบ้างแบบเรามีเพลงแจ้งเกิดเพลงแรก
โอ้ยไม่ไม่เคยคิดค่ะ ตื่นเต้นมาก
ค่ะ อืม
ตื่นเต้นมากก็ก็คิดแค่ว่าร้องเพลงแก้กับพี่เอก แล้วคนรู้จักทั่วประเทศ อันนั้นก็คือมันคือที่สุดแล้วเพราะว่าพี่
มันก็ว่าที่สุดละอืม
ที่ที่สุดแล้วไม่ได้คาดหวังมาถึงว่าวันหนึ่งเราจะมีเพลงดังเป็นของตัวเองนะ
ค่ะ
มันชีวิตมันพีคมากค่ะ ช่วงนั้นจริง ๆ
อ่า
พีคมากแล้วแล้วอีกอย่างคือเพลงนี้เป็นเพลงที่ที่สิบของอัลบั้ม
อือหือ
อัดไปเก้าเพลงระยะเวลาหกเดือน
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ไปทำงานกับแกรมมี่ใหม่ๆนะคะ ทีนี้ทาง produce บอกว่าหญิงต้องมีเพลงครูสลาหนึ่งเพลง เพราะว่าบารมีของครูสลาบางทีทำให้หญิงดังก็ได้นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็บอกถ้าเป็นอย่างนั้นก็แบบอยากได้มากอะไรเงี้ย
ค่ะอ๋อ
แต่ว่าด้วยความที่เราอัดไปห้าเดือนแล้วครูสลายังไม่มีเวลาแต่ง <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าครูสลาแต่งเพลงให้น้องต่ายอรไทยไผ่พงศธรพี่ไม้พี่นางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออาจจะแบบว่าอาครูสลาก็เป็นคนอีสานมาฉะนั้นอาจจะแต่งให้กั่บศิลปินอีสานแบบว่าไปทางโน้นแต่
ใช ไปทางโน้นแล้วแล้วครูสลาก็ก็เคยพูดให้ฟังนะคะว่าออพอดวงจันทร์สุวรรณีมาเป็นนักร้องผู้หญิง
อืม
ภาคใต้คนแรกลูกทุ่งของแกรมมี่
ค่ะ
รู้สึกครัวกดดันตัวเอง กลัวว่ากลัวว่าคนจะคาดหวังว่าพี่ไม้ดังพี่นางดังน้องต่ายดังไผ่พงศธรดังอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะนะ
ดวงจันทร์มาร้องเพลงครูสลาจะดังไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ปรากฏว่าโชคดี
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่โชคดีวันนั้นโชคดีของพี่
ค่ะ
<laughs> ที่เพลงดังโชคดีของพี่เพราะว่ามันพลิกชีวิตจากที่เราแบบช่วงจังหวะที่ช่วงนั้นผู้จัดการเสียชีวิตแล้วก็ยุบวงดนตรีไปแล้วก็พี่ก็หยุดร้องเพลงไปปีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะแล้วก็ได้มาร้องเพลงนี้ก็เลยกลายเป็นเพลงพลิกชีวิตจริงๆนะคะโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจนะคะอันนี้สุดยอดมากๆเอ๊ะได้ข่าวมามีคนแอบกระซิบว่าเมื่อก่อนเคยเป็นช่างเสริมสวยด้วยนะพี่
ใช่ค่ะใช่ ใช่คือแม่พี่เป็นช่างเสริมสวยแต่งหน้าแต่งผมเจ้าสาวอยู่แล้วด้วยความที่เราก็เห็นแม่อยู่กับของสวยๆงามๆ
อ่า ค่ะ น่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าในชีวิตของผู้หญิงอะถ้าไม่รับราชการก็แม่บอกว่ามีอยู่สองอย่างก็คือไม่เป็นช่างเสริมสวยก็ช่างเย็บผ้า
น่า
ทีนี้ด้วยความที่พี่ชอบทาลิปทาอะไรก็คือเห็นเล่นของแม่ไง
อืมนะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเรียนเสริมสวยดีกว่า
เป็นที่มาของเอ่อช่างเสริมสวยในวันนั้นนะคะแต่จากการที่เป็นช่างเสริมสวยเนาะเราก้าวมาเป็นราชินีนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม
เพลงใต้นะคะนะแห่งแดนสตอร์นี่คือแบบว่าต้องต้องต้องยกเครดิตให้จริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะอันนี้พี่มีฉายาหลายหลายอย่างมากก็คือราชินีเพลงใต้เนี่ยพี่โน้ตเชิญยิ้มเป็นคนตั้งค่ะพี่โน้ตเชิญยิ้มก็คือช่วงนั้นพี่มีโอกาสได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตหลังจากเพลงดังกับพี่เอกนะคะเพลงแก้พี่ไปอีสานพี่ก็ฝึกร้องเพลงหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
พี่ต้องบอก อ่า ค่ะ อ๋อ ค่ะ จริงเหรอพี่ได้ไหม
อ้า
อยากฟังอ่ะอยากฟังคนใต้ร้องหมอลำเลยไหมเอาจากน้อยแน่
โอ้ย โอ้ยจริงๆค่ะเรา โอ้
สักกลอนหนึ่งนะสักท่อน
จริงเหรอเดี๋ยวนะโอ้ยอายเออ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  เออสาวหมอลำคือน้องนี่ไม้ปองแต่คุณพี่บ่าวผู้ดี ของน้องนี่เออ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  เออ ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าแม่บานเย็นมา
ว้าย อาจอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นอยู่อยู่บริษัทมีเดียออฟมีเดียนะคะแล้วก็ได้ไปอีสานเยอะมากคิวทัวร์คอนเสิร์ตอะค่ะแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักอานิตบานเย็นรากแก่นแล้วด้วยความที่พี่เอาเพลงใต้ไปร้องให้คนอีสานฟัง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีพวงมาลัยมีเสียงปรบมือมีรอยยิ้มให้พี่ทุกวันจนเรามีความรู้สึกว่าเราอยากมีอะไรไปฝากคนอีสานบ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าฝึกร้องเพลงหมอลำสักเพลงดีกว่าที่เราชอบอะไรเงี้ย
นะ แล้วเขาฟังเขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยแบบเสียงปรบมือเยอะมากจนพี่โน้ตตั้งฉายาให้เลยค่ะแบบว่าคือราชินีเพลงใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยความพี่เอาเพลงเพลงใต้ไปร้องแล้วคนคนอีสานร้องเพลงใต้ได้ด้วยด้วยด้วยภาพลักษณ์ของพี่ก็คือว่าทุกเพลงที่พี่ร้องจะต้องมีสำเนียงใต้
ว่า อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วบุคลิกของพี่และการแต่งตัวก็คือมาจากเอกลักษณ์ของภาคใต้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อนะคะ
ก็เลยได้ฉายานี้มาจากพี่โน้ตทีนี้พอมาช่วงหลังก็หลายคนมาตั้งเจ้าหญิงเพลงใต้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม นะคะ นะนะคะแต่ก็เป็นฉายาที่พวกเขาตั้งให้เพราะรักเรา
ต้องขอบคุณทุกคนค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
นะคะอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วพี่
ยี่สิบห้า ปีเต็มค่ะปีนี้อาจจะก่อนหน้านั้นอาจจะฝึกร้องเพลงมาบ้างอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่แต่ด้วยความที่มาเป็นอัลบั้มจริงๆอะค่ะยี่สิบห้าปีเต็ม
นะคะ อืม ค่ะนะคะยี่สิบห้าปีคุณผู้ชมค่ะพี่ดวงจันทร์สุวรรณีผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเนาะมีทั้งทุกข์ทั้งสุขเนาะมีทั้งเรื่องที่เราดีใจเรื่องที่เราอาจจะเจอวิกฤตอะไรบ้างเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณานะคะกับสามเหตุการณ์นะพี่หญิงที่แบบว่ารู้สึกว่า
เยอะมาก ค่ะ
happy มากกับวงการนะคุยกันก่อนเรื่องนี้นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะ
หน้าจอมือถือ โชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ คนโทรเขาคิดยังไง มือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ